พูดถึงเรื่องแค้น
ค่ะ
เรื่องต่อไปคุณพ่อเขาก็แค้นเหมือนกันมีชายคนนึงเนี่ยตามจีบลูกสาวเขาลูกสาวอายุไม่ถึงสิบแปดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่จีบอ่ะถ้าจีบยังว่าไปอย่าง
อืม
เคยไปอนาจารลูกสาวเขาด้วย
อืม
พ่อเขาก็แค้นฮะ
ค่ะ
ยกพวกไปรุมทำร้ายชายคนนี้จับมัดมือมัดเท้าหวังส่งตำรวจครับ
เหตุสองศูนย์ศูนย์ทำร้ายร่างกาย
นี่ฮะ สภาพคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับต้องช่วยกันปฐมพยาบาลชายวัยสี่สิบสองปีและถูกจับมัดมือมัดเท้าหัวแตกฮะมีบาดแผลตามร่างกายหลายจุดหลังจากถูกกลุ่มชายวัยกลางคนสามคนมารุมทำร้ายริมถนนเลียบชายทะเลในพื้นที่หลังสวนจังหวัดชุมพรเย็นเมื่อวานดูสภาพฮะ
เหตุสองศูนย์ศูนย์
กู้ภัยเล่าให้ฟังครับ ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีครับให้มาช่วยเหลือคนเจ็บที่ถูกกลุ่มชายวัยกลางคนสามคนมารุมทำร้ายขณะขับรถมาตกปลาริมทะเลนอกจากจะรุมทำร้ายคนเจ็บแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุนะยังไปทำลายรถกระบะของคนเจ็บด้วยนะครับนี่บาดแผลเต็มตัวไปหมดนะฮะ นี่ฮะ นักข่าวเนี่ยสอบถามไปยังผู้กำกับสภ.ปากน้ำหลังสวนครับทราบว่าหนึ่งในสามคนก่อเหตุเนี่ย
เหตุสองศูนย์ศูนย์ทำร้ายร่างกาย
เป็นพ่อของเยาวชนหญิงที่อายุไม่ถึงสิบแปดปี ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมต้องมาทำแบบนี้ เพราะคุณพ่อเนี่ยเขาโกรธแค้นคนเจ็บฮะที่มาตามจีบแล้วแอบทำอนาจารลูกสาวพ่อก็เลยยกพวกไปรุมทำร้ายจับมัดมือมัดเท้าหวังส่งตัวให้ตำรวจหลังก่อเหตุคนก่อเหตุนะฮะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะคุณพ่อก็คือยืนรอตำรวจอยู่งั้นเพราะว่ากะจะจับนายคนนี้ส่งให้ตำรวจอยู่แล้ว แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อของเยาวชนหญิงครับได้แจ้งจับชายคนเจ็บในข้อหากระทำอนาจารเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไว้แล้วเช่นกันแต่ตำรวจยังตามจับตัวนายคนนี้ไม่ได้ เพราะว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับพ่อก็เลยบอก งั้นเดี๋ยวพ่อจัดการเองลูก
เหตุสองศูนย์ศูนย์ทำร้ายร่างกาย
ยกพวกมากระทืบซะเลยนะฮะทีนี้มันต้องแบ่งเป็นสองเรื่องนะคุณผู้ชมนะ ตำรวจเนี่ยจะอายัดตัวชายคนเจ็บมาดำเนินคดีเพราะว่าไปอนาจารลูกสาวของเขาลูกสาวของคุณพ่อใช่ไหมส่วนพ่อ ก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันเพราะว่าคุณไปทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะก็จะถูกคดีข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเช่นกันเพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์นี้ก็สอนให้เรารู้ว่าถ้ามันมีเรื่องมีอะไรเนี่ยอย่าจัดการเองนะฮะ
เหตุสองศูนย์ศูนย์ทำร้ายร่างกาย
แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจ หรือบางท่านอาจจะแย้งผมก็ได้นะ
ค่ะ
ก็ตำรวจสมัยนี้เนี่ยบางทีพึ่งไม่ได้ งั้นอาจจะต้องไปพึ่งคนกลางหรือใครเนี่ยแต่อย่าไปทำแบบนี้เพราะว่าถ้าทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแทนที่คนที่เขามาทำลูกสาวคุณเนี่ยจะโดนคดีคุณโดนด้วย
ค่ะ เราโดนด้วยแล้วคนที่เสียใจคือใครก็คือลูกเราอะถูกไหมคะเนาะ
คุณโดนด้วย ลูกสาวใช่ไหมเออ
เออ